เอาเอาเอาไม่กินเหมือดก้อนพ่อแล้วเอาเนี่ยกิฟใครแง่ของใครบ่ให้บ่ให้ของผู้ใดของผู้ใดของพ่อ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 กิฟพ่อได้ไหมกิฟพ่อกิฟของพ่อเอามาเอามาเอามาของพ่อถฐานนี้ฐานนี้จะเล่นนี่ไหมกินขนมไหม กินบอ่อกินบอ่อเร็วๆเหมือดก่อนิดหน่อกินเหมือดก่อนิดหน่อกินเหมือดก่อนไปก่อนไปก่อนกินเหมือดก่อนกินเหมือดก่อนให้กินน้ำแหน่มาดามาดาลูกโป่งไปน่ะเอาเด้อเอาไหมเอาไหมเพ่อเอาเด้อนะ่ะ เอาบ่เอาบ่เอามันหับได้บ่หับกบได้ไวกินบ่เอามันเล่นน้าอีกแล้วมันลอยเล่นน้าอีกแล้วปูปัมาตีมาด่าเนี่ยกินบ่กินบ่กินไหมกินไหมกินไหมกินบ่กินบ่ เอาเอาไม่กินน้ำเน่เอาไม่กินน้ำแน่เอาคือใส่สุดนักเรียนมันมีบงดัสีไปไทเอาคือใส่สุดสุดนี้ตอดน้ำโสีเสียงไม่ใส่สีเสียงไม่ใส่เห็นคือเกาสี้อยกินคือเกาขนม่ะสีเสียงไม่ใส่โอ้ยนี่แต่มองเสียง่งโอ้ยเห็นแล้วหูจากแลี้วสีเสียงไม่ใส่ โอ้ยเห็นแล้ว <laughs> ไม่กินแล้วพ่ออิ่มแล้วมาได้กินให้หมดเมยมันเนี่ยมือหยุมเลยวันนี้แม่โอ้ยโอ้ยไม่กินแล้วขี้เดียดขี้เดียดขี้เดียดแอะไม่กินไม่กินบ่บ่ไมาได้มือหยุมแล้วบ่เอาบ่ออเอาแอะขี้เดียดพ่อพ่อไม่กินแล้วแอะเอาเอาเอาไม่กินเหมือนก่อนพ่อแล้ว ดามัน,นี่ดามแบบปูมันเล่นไหมอีกแล้วปูปูยาเห็ดยาเห็ดยาเล่นไหมปูปูดามันเนี่ยปูมันเล่นไหมอีกแล้วปูปูดามมนแบบปูมันเล่นไหมอีกแล้วให้กินน้ำแน่ให้กินน้ำแน่ลองอ่างวนไหนยุสัอ่างวนอยู่ไหนให้พ่อก,กินด้วยหน่อย วัว้ได้กินแล้วเห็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 นแล้วเข้ามาพี่เข้ามาเข้ามาไม่กินน้ำแน่กินไหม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 กินขนมไหมกินบัวไม่ได้กินไหมกินขนมไหมเอาให้พ่อกินน้ำแน่แดงแน่ แบ่งแหน่กินด้วยเอาน้ำเย็ยนให้พ่อกินได้ได้ได้โอ้ยไม่กินแล้วขี้เดียดเนะนี่ยน้ำน้ำเอียงบ่มวยเงียวใส่หรือบ่น้ำแก่เฮ้ยบ่มวยเงียวใส่หรือบ่า,มบา,มบามไม่กินแล้วแก่จดไม่กินไม่กินขี้เดียดได้น้ำได้มะมงเอาตกใจหมดเลย <c oughs> <c oughs> เอาน้ำเย็นให้พ่อกินไหมเนี่ยโอเยกไม่าแล้วนย่างกว่าแเอ้ยเบ๊ยเบ๊ยกินแล้วเบ๊ยกินเบ๊ยกินเบ้ยเล่นเกมอยู่เบกินขี้เดียดเอเบ๊ปูปูเบ๊เอาเมันเล่นน้ำอีกแล้วหื้ปูดาคักบัดเนี่ยปูปูปูมาตีมาด่าเนี่ยมันลอยเล่นน้ำอีกแล้วมันไม่ได้แปลงฟัน สร้างบาหนาวเนาะเฮีหนาวบา่เย็นบ่เย,ย็นแต่มันก็เย็นแล้วเนาะ<ป>ให้พอ<ป>่อกินน้ำแน่พ่อซิมก่อนเอาเอาเอาเยลีอันหนีไหมเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแบงไอซิมก่อนพอ่อพ่ออยากกินไอติมเอาเอาปูวปัน้องมาด่ามาแบงไอติมเอาเอาเยลีอันหนีไหมเอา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 ให้กินน้ำก่อนถาก่่อนาก่อน เอาแบงแมไปแล้วไป